บอกเจ้าที่ตำรวจ
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เจ้าที่ตำรวจเองเนี่ยอย่างที่ผมเรียนครับว่าถ้าจะให้ตรงที่สุดเนี่ยในตำรวจของภูธรจังหวัดเนี่ยจะมีอยู่ที่ตำรวจภูธรจังหวัดคือในเมืองเลยในอำเภอเมืองแต่ถ้าเกิดเป็นในนครบาลก็จะมีกองบังคับการตำรวจนครบาลในแต่ละเขตต่างๆเนี่ยซึ่งเขาจะมี ผู้ที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงนะครับแต่แต่ไม่ต้องกังวลครับผมพูดตรงนี้หมายความว่าไปที่สถานีตำรวจได้แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมีการติดต่อประสานงานกันให้เกิดการช่วยเหลือ
ครับ
นะครับแล้วก็มีการกระบวนการดำเนินการด้วยความเข้าใจในแง่มุมต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมทั้งจะประสานกับองค์กรที่เกี่ยวข้องที่จะมาช่วยเหลือกันต่อไปด้วยครับ
ครับ ครับท่านนี้นะครับโทรในกรุงเทพนี่เองบอกว่าที่พูด ที่ท่านผู้ช่วยพูดเนี่ยบอกว่ามีเด็กขอทานต่างชาติเนี่ยอายุประมาณ แปดเก้า ขวบนะครับฝนตกแดดออกก็ไม่หลบฝนนะครับมักชอบอยู่ตรงหน้าสะพานลอยนี้บอกว่าเนี่ยหน้าห้างสรรพสินค้าหลายแห่งเนี่ย บอกแจ้งตำรวจเทศกิจก็ไม่ดำเนินการ ท้องที่ก็ไม่ทำอะไรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับหรือว่าควรที่จะทำยังไงดีนะครับอย่างนี้ท่านก็ถามมาเรื่องที่เรากำลังคุยกัน
ครับคืออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะเกี่ยวข้องกับกรมพัฒนา สังคมและสวัสดิการคือกรมสงเคราะห์เก่าถ้าพูดถึงขอทานเมื่อไหร่เราจะมองไปที่ตรงนั้นนะแล้วเมื่อก่อนเราก็คือเพียงแต่ว่าบางทีก็ไปเอามาแล้วก็ส่งไปยังเคราะห์
ครับ ครับ
สังเคราะห์ก็เดี๋ยวนี้คือกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการก็เอามาดูเอามาที่จะฝึกอาชีพคนพวกนี้บางทีก็ไม่ไม่ประสงค์หรือไม่ค่อยมีความสนใจหรือสมัครใจที่จะทำในสิ่งเหล่านี้อยู่ๆไปเดี๋ยวก็ออกมาอีกละก็กลับไปก็ไปนั่นอีกอันนี้มองในแง่ทั่วๆไปนะครับแต่ผมเรียนนี่ครับว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยถ้าเป็นลักษณะของคนที่ถูกบังคับหรือถูกล่อลวงมาหรือว่ามีการเอามาแสวงหาประโยชน์จากเด็กก็คือเป็นลักษณะของแก๊งขอทานอันนี้อีกเรื่องหนึ่งละ
ครับ
ถ้าเป็นแก๊งขอทานเนี่ยก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราไปได้เด็กเหล่านี้มาแล้วเด็กมาให้ข้อมูลนะครับว่าที่มานั่งทำอย่างนี้เนี่ยเพราะถูกบังคับรายได้ที่ได้ไปวันนี้เนี่ยก็ต้องเอาไปสู่กองกลางแล้วก็เขาเองก็อยู่กินแบบคล้ายๆกับว่าเหมือนกับถูกเลี้ยงโดยไม่ได้ประโยชน์อะไรที่มากมายเลยอย่างนี้มันอาจจะเป็นกลุ่มแก๊งถ้ากลุ่มแก๊งนี้ปุ๊บจะเป็นเรื่องการค้ามนุษย์ได้
ครับ ครับ
ไม่ใช่เฉพาะขอทานเท่านั้นอย่างที่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีคงไปได้ไปช่วยมาตำรวจไปช่วยมาก็คือเรื่องของการขายดอกกุหลาบอะไรเนี่ยนะครับนั่นก็คือการใช้แรงงานของเด็กกรณีอย่างนี้ก็ถือเป็นการใช้แรงงานก็จะผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับหรือว่ากฎหมายแรงงานที่เกี่ยวข้องซึ่งตรงนี้ครับผมเรียนครับว่าแจ้งไปที่ไหนแล้วได้ดูเหมือนกับไม่ค่อยได้สนใจเนี่ยเขาอาจจะมองว่าเหมือนกับเด็กนั้นนะบางทีเหมือนกับสมัครใจมาเป็นคนที่อาจจะไม่มีเงินไม่มีทองก็เลยต้องออกมาขอทานเพื่อจะไปเลี้ยงดูตัวเองแต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้เพราะผมเรียนครับว่าเพื่อความสบายใจนี้ครับว่าตำรวจเนี่ยในวันนี้เนี่ยเราพยายามที่จะให้ดูแลในสิ่งเหล่านี้อยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่ามีข้อมูลเหล่านี้แจ้งไปเนี่ยตำรวจสายตรวจต่างๆเนี่ยก็คงจะต้องมีความเข้าใจมากขึ้น
ครับ
ในการที่จะเข้าไปใกล้ชิดนะครับหรือเข้าไปดูแลถ้าเป็นกรณีเขาสมัครใจจริงๆเนี่ยขณะนี้เรามีโครงการที่เรียกว่าครูข้างถนนอันนี้เป็นโครงการด้านการป้องกันคือที่เราพูดกันเนี่ยโดยว่าจะเป็นการปราบปรามหรือการสอบสวนดำเนินคดีแต่เรื่องการป้องกันเนี่ยพยายามที่จะไปเอาเด็กกลุ่มนี้มา
ครับ ครับ
สู่การที่จะพยายามให้เขานั้นมีสภาพการฟื้นฟูหรือไปสู่การที่จะฝึกอาชีพหรือการที่จะให้เขากลับเป็นพลเมืองดีต่อไปอนาคตโดยทางตำรวจนั้นเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ประสานกับกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการที่จะเข้ามาดูแลตรงนี้ต่อไป
ครับ
นั่นนั่นคือการที่จะช่วยลงมาแล้วก็พยายามที่จะว่าถ้าเกิดว่าเป็นการค้ามนุษย์แล้วก็เป็นการเอาประโยชน์จากข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาดำเนินคดีกับคนที่มาแสวงหาประโยชน์จากเด็กนี่นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าสามารถจะแจ้งได้กับตำรวจแล้วก็ตำรวจเองนั้นขณะนี้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นในการดำเนินการตรงนี้ครับ
ครับ ครับเมื่อถึงกระบวนการตรงนี้เนี่ยก็คือว่าเราได้ตัวของเด็กมานะครับซึ่งถือว่าเป็นเหยื่อของกระบวนการเมื่อกี้ก็คือติดไว้นิดนึงจะกลับมาถามอาจารย์วีระศักดิ์ว่าเวลาที่เราก็เด็กมาเนี่ยมาอยู่ที่เราอย่างอยู่ที่
สถานสงเคราะห์
กรมพัฒนาสังคมเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้ประชาสงเคราะห์เนี่ยชื่อใหม่ของเขาเนี่ย
ครับ คือ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
นะครับ ครับ ทีนี้พอมาถึงตรงนี้เนี่ยเราก็คุยกับเด็กทุกครั้งเนี่ยเด็กก็จะบอกว่ากลับไปบ้านมันไม่มีจะกิน มันแย่ไม่กลับอย่างนี้แล้วตรงนี้ เราจะมองปรากฏการณ์ตรงนี้ยังไงครับ
ครับมองเห็นคนสองกลุ่มนะครับ
ครับ
กลุ่มเป้าหมายที่หนึ่งคือตัวเด็ก
ครับ
ที่เราไปเห็นมาตามสะพานลอยหรือไปยืนขายดอกไม้ไปไปทนายอยู่อย่างนั้นนะฮะ
ครับ
กลุ่มนั้นเนี่ยเขาหนีความยากจนกับหนีความรุนแรงบางทีเป็นเรื่องการรบพุ่งกันอยู่ในพื้นที่ของเขาแล้วก็ถูกกระทบนะเขาก็หนีเข้ามาเขาบอกว่ามาเมืองไทยยืนข้างถนนให้ฝนตกเปียกพรำเนี่ยเป็นหวัดยังดีกว่าอยู่ที่นู่นเพราะอาจจะไปโดนกระสุนเข้าได้
ครับ ครับ
อันนั้นเป็นกลุ่มหนึ่ง กลุ่มนั้นเราต้องช่วยขึ้นมาแต่เขาไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดโดยตรงนะฮะแล้วถ้าเป็นความผิดก็เป็นความผิดเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องช่วยคือช่วยทำให้เขามีโอกาสในชีวิตของเขามากขึ้นส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่เรามุ่งมากที่สุดก็คือตัวผู้ใหญ่นั่นแหละครับที่ไปพาเขาเข้ามา
ครับ
ไปเอาเขาไปอยู่ตามสะพานลอยเด็กพวกนี้มาจากประเทศข้างเคียงเนี่ยเขาไม่รู้จักด้วยซ้ำไปว่าอนุสาวรีย์ชัยอยู่ไหน
ครับ
แล้วก็มันต้องมีผู้ใหญ่ฮะพาเขาไปอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือช่วงดึกๆบางช่วงเนี่ยเราก็ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยส่งคนไปซุ่มรอเพื่อดูว่าเด็กกลุ่มนี้ขึ้นรถกับใครกลับไปก็ตามไปจับซึ่งก็จับได้มาแล้วนะฮะและเราเชื่อว่าถ้าสืบสวนสอบสวนขยายผลลงไปเนี่ย มันเครือข่ายมันโยงกันหมดถ้าจับตัวหนักๆได้เนี่ยนะฮะตัวใหญ่ๆได้เนี่ยกระบวนการเหล่านี้ก็จะลดลงและจนหมดไปได้ครับ
ครับ คุณเบนครับ
ครับ
เวลาที่คุณเบนไปถึงในตามพื้นที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งชายแดนนะครับฝั่งไทยหรือว่าเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับมันมีประเด็นตรงไหนครับที่คืออยากจะบอกเล่าเขาแล้วคิดว่ามันเป็นการสกัดกั้นปัญหาได้ดีที่สุดแล้วก็มันจะนำไปสู่เรื่องของการขจัดปัญหานี้ให้หมดไปได้
ครับคือ เอ่อ การค้ามนุษย์มักจะเป็นปัญหาที่มันมา เอ่อ จากประเทศตรงข้ามกัน กับมันก็จะเป็นขบวนการขนย้ายกับตอนเขาขนย้ายเข้าประเทศไทยเขาก็จะไม่ค่อยผ่านด่านเขาก็จะผ่าน แถวที่มัน เป็นป่ามากเป็นอะไรมากแต่ว่ายังไงมันก็มีชุมชนอยู่แถวนั้น กับถ้าประชุมชนแถวนั้นช่วยเป็นหูเป็นตาให้เรา ประชาชนแถวนั้น ก็ช่วยเราสังเกตเมื่อมีการเขาเห็นมีการรวบรวม เช่นผู้หญิงและเด็ก รวบรวมน่าสงสัยมีการขนย้าย ขนย้ายก็จากชายแดนพม่าเข้าเชียงรายลงเชียงใหม่ จอดที่ปั๊มก็ต้องมีมั่งก็ช่วยสังเกต ว่ามีเป็นการขนย้ายคนที่ดู
พอพอเห็นแล้วทำยังไงดีครับ
เอ่อเขาเห็นเขาก็จะต้องรีบแจ้ง ถ้าพูดถึงรีบแจ้งถ้าเป็นกรณีที่กรณีฉุกเฉินแบบนี้การขนย้ายคนต้องแจ้งตำรวจ
ครับ
แจ้งตำรวจที่ตอนนี้ทุกจังหวัดก็จะมี ศูนย์พิทักษ์ เด็กกับสตรี
ครับ
ที่ทางตำรวจแห่งชาติตั้งขึ้นมา ในกรณีที่ไม่แน่ใจถ้าเป็นภาคเหนือ ก็ติดต่อศูนย์ประสานของเราได้ศูนย์ประสานงานทรัฟโค
ครับจะให้หมายเลขอีกครั้งได้ไหมครับ
ที่เชียงใหม่ ได้ ศูนย์ ห้า สาม สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง แปด
ศูนย์ ห้า สาม สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง แปดนะครับ
ครับผมครับเราก็จะให้
ครับ
คำแนะนำได้ เพราะบางกรณีเขาก็จะไม่กล้าบอกตำรวจ
ครับ
เขาก็กลัวสมัครความปลอดภัยของเขาเองเขาอาจจะอยากคุยกับ เอ็น จี โอ ก็ได้
ครับ
ในกรณีพวกนี้ ก็คุยกับเราได้เพราะยังไงเราก็ประสานงานใกล้ชิดกับทางตำรวจอยู่ดี
ครับ ครับ
เราก็จะทำงานว่าก็ร่วมกันอยู่ดี
ครับก็คงเป็น
สำหรับการกรณี ครับ
คำสรุปท้ายของคุณเบนนะครับ
ครับ
ผู้ช่วยชัชวาลครับฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสักนิดหนึ่งครับ
ครับเอ่อเก่งครับเอ่อถ้ามองเห็น เด็กสตรีนะครับถูกเอ่อกระทำในลักษณะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการค้าประเวณีนะฮะในเรื่องล่วงละเมิดทางเพศก็ตามหรือว่าการใช้แรงงานนะฮะหรือว่าเอ่อส่วนใหญ่จะมองเห็นในในภาพตรงนั้นใหญ่แล้วก็ในกรณีเด็กอาจจะมีเรื่องขอทานเข้ามาเกี่ยวข้องในกรณีอย่างนี้เนี่ยก็ขอให้รีบแจ้งเจ้าที่ตำรวจนะครับเอ่อถ้าเผื่อว่าเกรงว่าจะไม่สะดวกนักก็ควรที่จะเอ่อบอกกล่าวกับคนที่ตัวเองคิดว่าจะไว้วางใจที่สุดไม่ว่าจะเป็นในส่วนราชการหรือว่าทางภาคเอกชนก็ตามเพื่อจะเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาสู่กระบวนการในการดำเนินการในส่วนของเจ้าที่ตำรวจเองก็อยากจะให้ความสนใจในการดำเนินการตรงนี้ด้วยนะครับว่าถ้าเผื่อว่ามีข้อมูลข่าวสารหรือว่ามีการแจ้งให้ช่วยเหลือเรื่องของเหล่านี้มาเนี่ยก็ขอให้ความสนใจในการที่รีบไปดำเนินการในการช่วยเหลือแล้วก็ทางกระบวนการที่ต่อเนื่องเขาก็จะได้ประสานกับองค์กรหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการรับช่วงที่ต่อเนื่องก็จะทำให้การช่วยเหลือนั้นครบวงจรแล้วก็กระบวนการดำเนินการตามกฎหมายก็จะเป็นไปด้วยความรอบคอบด้วยแล้วก็ครบถ้วนด้วยนะครับ
ครับ ครับท่านนี้มาคงเป็นคำถามสุดท้ายอาจารย์วีระศักดิ์คงให้ความกระจ่างสั้นๆแล้วก็ช่วยสรุปท้ายนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ส่งคนไปทำงานต่างประเทศเป็นการค้ามนุษย์หรือไม่
จริงๆก็เข้าข่ายความผิดเหมือนกัน
นะครับ ครับ
เป็นแต่เพียงว่ามันมีกฎหมายหลายฉบับที่ใช้กับเรื่องนี้ ถ้าเป็นการเอาไปลักษณะที่เป็นการทุจริตโดยไม่ชอบเลยเนี่ยนะครับ อันนั้นเนี่ยเข้าข่ายความผิดค้ามนุษย์ แต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของการส่งผู้คนออกนอกประเทศเพื่อไปหางานทำโดยบังเอิญว่าผู้ส่งออกเนี่ยไม่มีใบอนุญาตตามกฎหมาย คุ้มครองคนหางานนั้นเนี่ยก็เป็นผิดอีกกฎหมายหนึ่ง
ครับ
ผมส่งท้ายนิดเดียวนะฮะว่าในบรรยากาศของประเทศไทยในวันนี้เราจะต้องปกป้องคุ้มครองคนที่อยู่ในสภาพที่ด้อยโอกาส ซึ่งในเรื่องนี้เราจะต้องตั้งหลักเอาไว้นะฮะว่าเราจะต้องไม่นิ่งเฉย ไม่ยอมรับ
ครับ
และไม่กระทำความรุนแรงต่อเด็กและสตรีครับ
ครับทางรายการขอขอบพระคุณทุกท่านในโอกาสนี้ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมที่สนใจเทปบันทึกรายการนะครับที่ถามมาให้ติดต่อกลับไปที่มูลที่ศูนย์ฮอตไลน์นะครับวันนี้เราคุยกันเรื่องของการค้าผู้หญิงและเด็กนะครับซึ่งก็เป็นความรุนแรงอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับใกล้ๆตัวนะครับก็เช่นเคยครับผมก็คงจะฝากไว้ซึ่งหลายครั้งที่พูดถึงว่าคนเห็นคนใช่คนใช่คนไม่นะครับนั่นก็คือว่าการที่มองเห็นคนที่ไม่ใช่คนนะครับและเพราะฉะนั้นคนคนนั้นก็คือว่าไม่ใช่คนเหมือนกันครับพบกันใหม่นะครับทุกวันอังคาร สิบโมงเช้านะครับอังคารที่หนึ่งและสามของเดือนนะครับ